ตาต่อตา ฟันต่อฟัน อิงอิง ตอกกลับเจ็บจี๊ด แต่ดันเจอชาวเน็ตสวนกลับแซฟ ก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียล สำหรับประเด็นนักศึกษาสาวคนหนึ่งที่ทำองค์แม่อย่างธัญญา ธัญญาเรศถึงกับเดือด เมื่อสาวคนนี้เธอมายุ่งกับน้องลียา ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของธัญญา จนเธอต้องลุกขึ้นมาปรับ จนทำให้ฉายา เมียหลวงจอมสังหาร กลับมาอีกครั้ง และประเด็นที่ว่านี้ก็จบลง แต่ดูเหมือนว่าคนที่ยังไม่จบคงจะเป็นชาวเน็ตที่ยังเข้าไปคอมเมนต์รุมด่าอิงอิงกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดในติ๊กต็อกของอิงอิง เธอได้ออกมาฟาดกลับชาวเน็ตจอมด่าอีกครั้ง ไดโยคลิปนี้เธอได้พูดว่า ถามจริงพวกที่มาเมนด่าอิงตอนนี้เป็นอะไรกันหรอ ทำไมยังไม่เลิก คือเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว และตัวอิงเองในตอนนี้ก็มีความสุขกับชีวิต ซึ่งอิงมีอิสระ และอิงก็ไม่เข้าใจว่าเรื่องของตัวเองก็ไม่ใช่ ความจริงตัวเองก็ยังไม่รู้ แต่มาเมนด่าคนอื่นไปทั่ว ทุกคลิปที่อิงลงอิงมีเหตุผล คนฉลาดเขาจะอยู่เงียบๆทำมาหากินช่วงนี้โควิดนะคะ ระวังนะคะ เดี๋ยวจะได้กินเดี๋ยวจะได้กินแกร็บ หลังจากนั้นชาวเน็ตต่างๆได้เข้ามาคอมเมนต์